สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ แนะนำตัวเองกับ
ก็ชื่อเต็มรักยวงลำไยนะคะ ออกจากงานประจำเพื่อจะผันตัวเองมาทำเกษตร แต่เราก็เป็นเกษตรมือใหม่ ไม่เคยทำเกษตร แล้วแปลงที่ลงก็ไม่ใช่แปลงที่ทำนาข้าว แต่เราก็
แปลงที่ลงไม่ใช่แปลงทำนาข้าว
ใช่ค่ะ เป็นแปลงที่ทำหญ้าเนเปีย
ครั้งแรกเนี่ย รู้สึกยังไงพอเห็นซองขนาดนี้
มันเล็กมากอ่ะ เงิน600 บาทอ่ะ ใส่กระเป๋ากางเกงยีนเนี่ยมันจะได้เรื่องหรอ นาตั้ง14 ไร่
กี่ไร่นะ
14 ไร่
ครั้งแรกในชีวิตที่ปลูกข้าวเลย
ครั้งแรกเลยไม่เคยทำต้องศึกษาใหม่ทั้งหมด 14 ไร่ที่ทำเนี่ยนะคะ ก็คือเริ่มจากใช้ 4T แช่เมล็ดพันธุ์เลย คุมเลนไม่ได้คุมนะคะไม่ได้คุมไม่ได้ใช้
คุมเลนไม่ได้ใช้ผ่านเลยโอเคครับ
ไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็คือผ่านเลย
โอเค
ผ่านเลยนะคะ แล้วก็มาคุมค่า คุมค่านี่ก็คือบวกตัว 4T เข้าไป
คุ้มค่านี่ก็ใส่ 4T ไปเลย
ใส่ไปเลยค่ะ เพราะว่า
วิธีผสมน้ำนี่แบบ20 ลิตรหรือ200 ลิตร
200 ลิตรใช้ทั้งหมด 3 ถัง 200 ลิตร
3 ถัง200 ลิตรนี่ใช้ 4T เยอะไหมฮะ
1 ซอง
ช่วงฉีดบำรุงเนี่ยครั้งแรกตอนข้าวกี่วัน
ข้าว 30 วันปกติ
นอกจาก 4T แล้วผสมตัวอื่นด้วยไหม
ไม่ผสมเลย
แล้วทางดินได้หว่านปุ๋ยอะไรไหมฮะ
ทางดินนะคะ ก็คือช่วงข้าวอายุได้2 เดือน 60 วัน พ่อก็จะเนาะเขาก็มาดู
ด้วยความเป็นห่วงอะนะ
เขาก็มาแอบใส่ให้5 ลูก
แล้วก็ไปฉีดครั้งที่2ตอนข้าวอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนครั้งแรกมันจะเป็น30 วัน แล้วก็มา35
15วัน
เออไม่ใช่ค่ะมาตอน45 40 15 45 วัน45
อ๋อห่างกันประมาณ 15วัน นี่ครั้งที่2
ใช่ค่ะ
ตัวอื่นผสมไหมครับ
ตัวอื่นไม่มีละค่ะ ไม่ผสมละใช้ 4T อย่างเดียว
ยาลา
ไม่
ยาแมลง
ใส่ไม่ใส่
ฮอร์โมน
ไม่ใส่ แบบสิ่งที่แปลกเลยที่มันแปลกขึ้นมาจากนาคนอื่นเลย คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาจะโดน เพี้ยกระโดดลง
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพชรฆาตนาข้าว
อ่า ใช่แต่มันมีแบบร่องน้ำกั้นอยู่เนาะแต่ของเราอ่ะไม่โดน เป็นแปลงเดียวที่รอด
ร่องน้ำกว้างไหมฮะ
ร่องน้ำประมาณ1 เมตรครึ่ง
ก็แค่ลำรางน้ำธรรมดาเหมือนคลองสาธารณะเล็กๆนะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ เราใช้ 4T บวกกับไบโอโกรอบสามนะ
ไบโอโกคือตัวนี้ครั้งที่ 3 ฉีดไปแล้ว3ครั้งก็ยังกังวลอยู่
ใช่ค่ะรอบ ก็ยังกังวลอยู่ จนกระทั่งข้าวออกรวงเนาะ
เข้าออกรวงแล้ว
ข้าวมันออกรวงเนี่ยคือมันออกเร็วเกินกำหนดชาวบ้านเขาอีก
ครั้งที่4ได้ฉีดไหมครับ
ฉีดค่ะ ฉีดก็คือแบบ ฉีดแบบกลัวที่ฉีดคือกลัวเหมือนแบบ เราไม่ได้ใช้เคมีไม่ได้ใช้อะไรเลย กลัวมันจะเป็นนั่นเป็นนี่เขาว่ามันกันได้ฉีดลงไปก่อนฉีดลงไป
ไม่ได้ใช้ยาฆ่าเชื้อราเลยไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงเลย
ไม่ ไม่ใช้
ยูเรียล่ะครับ
ไม่ใช้
ยูเรียก็ไม่ใช้ด้วยท้าพิสูจน์เลย
อืม
ปุ๋ยรับรวง
ไม่ใช้ค่ะ ก็มีที่พ่อไปว่านให้5 ลูกแค่นั้น
มีแค่รอบเดียวไม่รู้ว่ายูเรีย
อ่า ไม่รู้ว่าปุ๋ยอะไร เพราะว่าพ่อก็ไม่ได้บอก
อ๋ออาจจะทั้งยูเรียหรือปุ๋ยรับรวงปนไปเราก็เนาะคุณพ่อเนาะ
อืม ตอนข้าวอยู่60 วันที่ไปว่านให้อ่ะ
เราก็มาฉีดทีหนึ่งครั้งสุดท้ายตอนไหนครับ
ครั้งสุดท้ายหลวงก้ม
เก็บเกี่ยวเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เก็บเกี่ยวเนาะมันเป็นอะไรที่ลุ้นกันสุดๆอะชาวบ้านไปดูเต็มเลยนะคะเก็บเกี่ยวก็14ไร่ได้ไป14เกวียน30ถัง
กับการทำนารอบแรกในชีวิตของเรา
รอบแรกแต่ เพื่อนบ้านนะเขาบอกว่าเราฟุก
เพื่อนบ้านบอกว่าเราฟุกอีก
ใช่ร้านเคมีพันก็บอกว่าฟุก
ร้านเคมีบอกว่ายังไงก็ไม่รอด
แต่เขาบอกว่าฟุก
แต่พอรอดมาปุ๊บฟุก
ฟุก
โอ้โหเหตุผลดีมากเลยนะครับ อยากแนะนำให้เกษตรกรพี่น้อง ทุกคนนะฮะได้ลองใช้ 4T แล้วก็ Bio 4T ทั้ง 4 สูตรดูว่าค่าของคุณจะล้นนาแน่นอน การใช้ปุ๋ยใช้ยาลดลงแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ